อืม
ปวดเหรอ
ใช่
จะลองรดน้ำ
ไม่ต้องรดแล้วรดพรุ่งนี้เช้า
ทำไมอ่ะไม่จะเอารดแล้วเอาผ้าเอาพลาสติกห่อไว้อะ
มัน
เพื่อมันฟื้นได้น่ะแหม
อย่าเลย ยิ่งทำพี่ยิ่งรู้สึกผิด
เอาน่ะ
มีเหรอมีที่คลุมเหรอ
เจ้าของกลับมาแล้วมันต้องฟื้นสิ
มีที่คลุมเหรอ
อะไรนะ
มีที่คลุมเหรอ
ฮะ
มีที่คลุมเหรอ
มี ถุงพลาสติกไง อยากถุงพลาสติกมา
มีเอาไม่ก็นั่นแหละพลาสติกเอามาจากไหน
ฮะ
เอามาจากไหนในห้องน้ำ
เอาใส่เสื้อผ้าอะไรอย่างงี้มาอะ
อ๋อ
ใช่เดี๋ยวไปหยิบเลย ไม่ใช่เขานั่งห้องบดอยู่ นี่ก็แซวตลอด
แซวตลอดทำหน้าหยีตลอด อยู่ในห้องมั้ง ส่วนฉันส่วนฉัน ส่วนฉัน ฝันอยากเจอ อยากเจอ ส่วนฉันฝันอยากเจอ ผู้หญิงที่ฉันรัก ผู้หญิงที่ฉันรัก ส่วนฉันอยาก
เจ็บ
ส่วนฉัน
เจ็บ
ฝันอยากเจอผู้หญิงที่ฉันรัก
คนลุก
และได้สร้างครอบครัว
แกรู้ได้ไงพี่จะมา
เห็นในกระจกแล้วตอนแรกว่าจะวิ่งไปตรงนั้นแต่ว่าไม่ทันแน่เลย
ตรงนู้นรู้สึกว่ามันรอดแล้วไม่มาไม่มีไว้เดินเรื่อยๆถ้าเมื่อกี้ถ้า ไม่อยู่ในบ้านมีเตะแก
อยู่ในบ้านเตะไม่ได้หรอ
ไม่ได้เขาว่าเตะผู้หญิงอยู่นอกบ้านกระทืบแน่
นิสัยไม่ดีอ่ะ ป้าเอาถุงไปทำอะไรอ่ะ
มาปุ๊บหวั่นไหวเลย
อ่อนไหวอะไรล่ะ
อะไรอ่ะ
หวั่นไหวหวั่นไหว
หวั่นไหวอะไร
หวั่นไหวในความสวย
โอ้ย
หากเธอลองไม่เขียนคิ้วด้วยเหรอ
มีความซิ่มนะ ฮะ
เขียนคิ้วปะ
ไม่ใช่
นี่คิ้วสดเลยเหรอ
ไม่พี่เคยสักเมื่อนานมาแล้วมันยังอยู่
อ๋อ
โอ้
เลยเหมือนเขียน
นึกว่าคิ้ว
ยกลิ่นเหมือน
คิ้วตลอด
สด
ไตรยามากอ่ะ
เวลา อะไรนะ
กลิ่นไตรยาเว่อร์ๆอ่ะ
เขียนจยา
ทำเป็นไตยาไปมาครั้งเดียวทำเป็นรู้จัก
ก็ไหนมาดม อ๋อนั่นไง
แกรู้ได้ว่าไตยากินนี้ ทำเป็น
อย่าทิ่มจมูกพี่นะ
ก็แล้วแต่นะ
ไปมากี่ครั้งไตยา
ก็ไม่ก็แค่พวกขวางโลกไม่อยากจะฟัง
โอ้คนนี้ชอบแกล้งกันเนาะ
เฉยๆอ่ะ
เฉยๆ
มาทิชชู่นั้นอะไรอ่ะ
ส่วนฉันส่วนฉัน
เปลี่ยนแปลงโลกไปทั้งใบ
ส่วนฉัน
ฟื้นได้ไหมล่ะ เอามาคุมเขาบอกว่า
ฝันอยากเจอ
มีพี่คนแนะนำมาเขาบอกว่าต้นไม้เนี่ยมันคายน้ำเร็ว ให้แบบคุมไว้มันจะได้แบบเก็บความแบบว่าไอ้นี่ไว้ ฮะ
มันมีไอ้น้ำเยอะ
ไม่ใช่ละ
ส่วนฉันฝันอยาก
อะไรนะ
ทัน ต้นไม้เว้นตอนแรกก็จะตายแล้ว
ไม่รู้ว่าเผื่อ
ไม่จะตายนี่ตายแล้วบ้านเรียกตายแล้ว
นี่อย่าเพิ่งสิ เผื่อมันยังไม่ตายนะ
ตายเหรอเหี่ยวนะทั้งต้นเนี่ย
ใบมันยังเขียวอยู่
เอ้ยจะทำอะไรแล้ววะ
นี่ไงมากวดน้ำจะได้ไม่ตาย
รัก ที่ฉันรัก ฉันอยากเจอผู้หญิงที่ฉันรัก รักเธอ และได้สร้าง และ ได้สร้างและได้สร้าง และได้สร้าง ครอบครัว ด้วยกัน เพื่อดำรง
หันทะมะยังสิทธิสมาธิฐานกาถายัง
เอา
ภะณามะเส อิมินา ปุญญะกัมเมนะ อุปัชฌายา คุณุตตะรา อาจาริยุปการาจะ มาตาปิตาจะเย รัตตกาปิยามะมัง สุริโยจันทิมาราชา กุณวันตานะราภิจะ พะรันมะมาราจะอินทาจะโลกปาลาจะเทวตา ยโมมิตามานุสสะจะมัชฌตาเวริกาปิจะ สัพเพสัตตาสุขีโหนตุปุญญานิปะกะตานิเม สุขังจะติวิทังเทนตุขิปปังปาเปทะโวมะตัง อิมินาปุญญกัมเมนะอิมินาอุทิเสนะจะ ขิปปาหังสุลเพเจวะตัณหุปาทานะเชทะนัง เยสัตตาเนหิโนธัมมายาวะนิพพานะโตมะมัง นัสสันตุสัพพทาเยวะยัตถชาโตภเวภเว อุชุจิตังสติปัญญาสัลเลโภวิริยังหินา มาราลพันตุโลกาสังกาตุจะวิริเยสุเมพุทธาธิปะวโรนาโถธัมโมนาโถวรุตตโม นาโถปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโถตโรมะมัง เตโสตะมานุภาเวนะมาโรกัสสะมะปะโตมา
ประตูเชื่อมดาวดู ประตูเชื่อมดาวดู ประตู